คุณเคยสงสัยไหมว่าบนสมรภูมิยุคใหม่ อะไรคือสิ่งที่ทำให้ทหารฝ่ายตรงข้ามต้องหวาดกลัวตั้งแต่ยังไม่ได้ยิงกระสุนแม้แต่นัดเดียว เสียงคำรามของเครื่องยนต์ที่ดังสะเทือนพื้นดินเหมือนสัตว์ร้ายเหล็กกล้า เสียงที่บอกให้รู้ว่า ราชาแห่งสนามรบได้ตื่นขึ้นแล้ว วันนี้ Auto Pulse จะพาคุณไปพบกับสุดยอดรถถังที่ทรงพลังที่สุดในโลก รถถังที่ชื่อของมันกลายเป็นตำนานแห่งความแข็งแกร่งและความแม่นยำ M1A2 Abrams Battle Tank รุ่นอัปเกรดปี 2026 รถถังที่ไม่ใช่แค่โล่แห่งชาติของสหรัฐอเมริกา แต่คือเครื่องจักรสงครามที่ชาญฉลาดที่สุดในโลกณตอนนี้ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Pulse ช่องที่พาเพื่อนๆไปเจาะลึกเทคโนโลยีทางทหารระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบรถถังหรืออาวุธยุทธภัณฑ์ล้ำสมัย และวันนี้เราจะพาทุกคนไปเปิดโลกของ M1A2 Abrams ที่ได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายปี ทั้งในด้านระบบเกราะพลังเครื่องยนต์การเชื่อมต่อเครือข่ายการรบ และระบบ AI ที่เข้ามาช่วยตัดสินใจในสนามรบได้อย่างแม่นยำแบบเรียลไทม์ M1A2 Abrams คือผลงานที่เกิดจากการพัฒนาอย่างต่อเนื่องของอเมริกา มันไม่ใช่เพียงแค่รถถังแต่เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและพลังแห่งวิศวกรรมทางทหาร จากรุ่นแรกที่เปิดตัวในปี 1980 จนถึงรุ่น M1A2 V3 ที่ถูกใช้งานในปัจจุบันและในปี 2026 นี้ Abrams ได้รับการอัปเกรดอีกขั้นจนกลายเป็นรถถังที่แทบจะคาดเดาการต่อสู้ได้ล่วงหน้า ด้วยระบบควบคุม AI ที่เชื่อมโยงข้อมูลจากโดรนดาวเทียมและหน่วยรบภาคสนามโดยตรง ตัวถังของ M1A2 Abrams ใช้วัสดุเกราะคอมโพสิตผสมยูเรเนียมเจือ Depleted Uranium Armor ที่ทนแรงกระแทกมหาศาลสามารถรับแรงเจาะทะลุจากกระสุนเจาะเกราะสมัยใหม่ได้สบาย และในรุ่นปี 2026 นี้ยังติดตั้งระบบป้องกันเชิงรุก Active Protection System แบบ Trophy ซึ่งพัฒนาโดยอิสราเอลมันสามารถตรวจจับขีปนาวุธหรือกระสุน RPG ที่กำลังพุ่งเข้ามาและยิงสกัดทำลายกลางอากาศก่อนถึงตัวรถได้ในเสี้ยววินาที เรียกได้ว่ามันไม่เพียงแค่แข็งแกร่ง แต่ยังคิดได้ว่าต้องป้องกันตัวเองอย่างไรในสถานการณ์ฉุกเฉิน หัวใจหลักของอาแบรมคือเครื่องยนต์กังหันแก๊สโฮเนเวล AGT 1500 ที่มีกำลัง 1,500 แรงม้าเสียงของมันดังก้องเหมือนเครื่องบินเจ็ต และนี่คือพลังที่ทำให้รถถังขนาดกว่า 62 ตันสามารถพุ่งทะยานได้ถึง 67 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและกว่า 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในพื้นที่ขรุขระ ระบบส่งกำลังแบบ Hydromechanical Transmission ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ราบรื่นและแม่นยำ การหมุนตัว 360 องศาทำได้ในที่แคบแบบแทบจะหมุนอยู่กับที่ ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบมหาศาลเมื่ออยู่ในสมรภูมิที่เต็มไปด้วยสิ่งกีดขวางหรือการโจมตีรอบด้าน ด้านการประหยัดพลังงานอาแบรมยังเป็นรถถังที่กินเชื้อเพลิงสูงโดยธรรมชาติ โดยมีอัตราการสิ้นเปลืองเฉลี่ยเพียง 0.6 กิโลเมตรต่อลิตรแต่ในปี 2026 นี้ระบบจัดการพลังงานได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมด เพิ่มโหมด Smart Idle ที่ช่วยลดการเผาผลาญเชื้อเพลิงเมื่อจอดนิ่งลงถึง 10%และยังสามารถใช้เชื้อเพลิงได้หลากหลายชนิด เช่นดีเซล JP8 หรือแม้แต่น้ำมันเครื่องบินทำให้มันพร้อมสำหรับทุกสภาพสนามรบทั่วโลก เมื่อก้าวเข้ามาภายในตัวรถห้องบังคับการของอาแบรมได้รับการปรับปรุงอย่างมากภายในเต็มไปด้วยหน้าจอสัมผัสดิจิทัลที่เชื่อมโยงกับระบบควบคุมการรบกลาง ลูกเรือสามนายได้แก่ผู้บังคับการพลยิงและพลขับสามารถสื่อสารและแชร์ข้อมูลผ่านระบบ Tactical Display ที่ทำให้ทุกการเคลื่อนไหวของศัตรูอยู่ในสายตาเสมอ เบาะนั่งแบบใหม่ถูกออกแบบให้รองรับแรงกระแทกได้ดีขึ้น ระบบกันสะเทือนที่ได้รับการอัปเกรดทำให้การขับเคลื่อนในพื้นที่ขรุขระไม่สะเทือนจนเสียการทรงตัว ระบบควบคุมการยิง Fire Control System คือสิ่งที่ทำให้อาแบรม 2026 โดดเด่นเหนือคู่แข่งทั้งหมดด้วยการใช้ระบบคอมพิวเตอร์คำนวณระยะยิง ความเร็วลมความชื้นและการเคลื่อนไหวของเป้าหมายแบบเรียลไทม์เพื่อให้ปืนใหญ่หลักขนาด 120 มิลลิเมตรแบบ smoothbore ยิงได้แม่นยำถึงระดับ ยิงนัดเดียวจอด ไม่ว่าจะเป็นกระสุนเจาะเกราะพลังสูง APFSDS หรือกระสุนระเบิดแรงสูง HEAT นอกจากนี้ยังมีปืนกลขนาด 0.50 และ 7.62 มิลลิเมตรติดตั้งรอบตัวรถเพื่อป้องกันรอบทิศทาง กล้องตรวจจับความร้อนและอินฟราเรดความละเอียดสูงสามารถทำงานได้ทั้งกลางวันและกลางคืน ในเรื่องความปลอดภัยอาแบรม 2026 ได้รับการติดตั้งระบบตรวจจับความร้อนและควันไฟอัตโนมัติ หากเกิดการโจมตีระบบดับเพลิงภายในจะทำงานทันทีเพื่อป้องกันการลุกไหม้ นอกจากนี้ยังมีระบบกรองอากาศพิเศษที่ป้องกันสารเคมีและกัมมันตรังสี เพื่อให้ลูกเรือปลอดภัยแม้ในสงครามเคมีหรือสงครามนิวเคลียร์ ระบบเหล่านี้ทำให้อาแบรมไม่เพียงแต่แข็งแกร่งแต่ยังเอาชีวิตคนเป็นศูนย์กลางขององค์การออกแบบ ในด้านการเชื่อมต่อข้อมูลอาแบรม 2026 มีระบบ Tactical Data Link ที่ทำให้มันสามารถส่งข้อมูลและรับคำสั่งจากศูนย์บัญชาการหรือยานรบอื่นในเครือข่ายได้ทันที มันไม่ใช่เพียงรถถังแต่เป็น สมองกลหนึ่งหน่วย ของกองทัพที่สามารถคิดวิเคราะห์และตอบโต้แบบประสานงานกันทั่วทั้งแนวรบ เมื่อพูดถึงราคาค่าตัวแน่นอนว่าย่อมไม่ธรรมดารถถัง M1A2 Abrams 2026 1 คันมีราคาประมาณ 9 ล้านดอลลาร์หรือราว 330 ล้านบาทไทยแต่ทุกดอลลาร์นั้นคือการลงทุนในชีวิตของลูกเรือ ความปลอดภัยและความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ในสนามรบ และสุดท้ายสิ่งที่ทำให้ M1A2 Abrams ยืนหยัดอยู่ในตำนานมาจนถึงทุกวันนี้ คือ จิตวิญญาณของความแข็งแกร่ง มันคือการรวมกันของพลังกลเครื่องยนต์อัจฉริยะเทคโนโลยีการรบและความกล้าหาญของมนุษย์รถถังคันนี้ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อแค่รบ แต่มันถูกสร้างมาเพื่อ ชนะ ทุกสมรภูมิไม่ว่าจะเป็นที่ราบหุบเขาหรือทะเลทรายทุกครั้งที่มันเคลื่อนตัวโลก จะรู้ว่าสงครามได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว และนี่คือ M1A2 Abrams สัตว์เหล็กแห่งยุค 2026 ที่พร้อมเขียนหน้าประวัติศาสตร์บทใหม่ของสงครามโลกอนาคต